อ่ะมาครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆหรือท่านผู้ชมที่ต้องการที่ดินไว้ปลูกบ้าน ผมอยู่ที่บ้านหนองเขียดนะเพื่อนนะก็ตรงนี้จะเป็นถนนคอนกรีตความกว้างถนนคอนกรีตอยู่ที่6เมตรนะฮะเนี่ยนะฮะ จากแปลงที่ดินนะครับวิ่งไปประมาณสัก3โลประมาณนี้นะฮะก็จะเป็นถนนเส้นหลักเนาะ เชียงใหม่ฮอดเนี่ยนะฮะแล้วก็ น้ำแถวนี้เขาใช้น้ำที่ไหนนี่เลยฮะเป็นน้ำชลประทานเนี่ยฮะน้ำเยอะมากๆเลยแล้วตรงนี้คือสังเกตดูจะมีเครื่องปั๊มน้ำเนี่ยนะฮะเครื่องปั๊มน้ำเครื่องปั๊มน้ำเครื่องปั๊มน้ำเกษตรกรและชาวบ้านแถวนี้ก็จะใช้น้ำในส่วนของตรงนี้นะฮะ เอาไปใช้ในส่วนของ พืชสวนไร่นาแล้วก็แปลงเกษตรเนาะเนี่ยนะฮะบ้านหนองเขียดครับผมเป็นหมู่บ้านค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวส่วนแปลงที่ดินตรงนี้เลยนะฮะที่มีสวนมะม่วง หน้าแปลงนะครับผมตั้งแต่ตรงนู้นเลยฮะที่มีรถเก๋งจอดมาเนี่ยยาวมานี่เลยนะฮะตรงนี้จะมีบ่อ เป็นบ่อโบราณเลยเป็นบ่อน้ำเลย มีน้ำด้วยนะตรงนี้ เนี่ยครับดูดิโอ้โห นี่ครับ เนี่ยดูคัดเอาอยู่นี่แล้วก็ในส่วนของแปลงที่ดินภายในแปลงเนี่ยมะม่วงทั้งหมด120ต้นนะฮะ แล้วก็ความกว้างของแปลงที่ดิน75เมตรครับผม ตามถนนคอนกรีตมาเลยครับเนี่ยนะฮะ เนื้อที่1ไร่2งาน34ตารางวาขวามือผมเนี่ยนะฮะ แล้วก็ยาวมานี่เลย เจ้าของทรัพย์เปิดราคาไว้ที่ตารางวาละ 1,700 บาทนะครับผม เนี่ยยาวมานี่เลยเลยใบกะเพราเนี่ยนะฮะ แล้วก็เข้าไปนี่ก็จะมีบ้านเรือนราษฎรฝั่งนี้ก็เพื่อนบ้านเนี่ยนะฮะตรงนี้เห็นไหม แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีคลองชลประทาน เนี่ยเวลา น้ำมันไหลมาเนี่ยมันก็จะเป็นลำเหมืองไม่ใช่คลองชลประทานเป็นลำเหมืองโทษที เห็นไหมแล้วมีน้ำด้วยนะ เนี่ยก็น่าจะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วล่ะ เดือนมิถุนาเนี่ยนะฮะ ส่วน ข้อมูลที่ได้มาที่ผมสอบถามจากเจ้าของทรัพย์นะฮะมะม่วง ปีหนึ่งขายเหมาเลยนะฮะปีละ 30,000 ในเนื้อที่1ไร่2งาน34ตารางวาเนี่ยนะฮะ มะม่วงผมแจ้งแล้วนะ120ต้นนะฮะ นี่ลำไยมีประมาณ 3-4 ต้นเองไม่เยอะส่วนมากก็จะเน้นในส่วนของมะม่วงเป็นหลักเลยแล้วก็หน้าแปลงที่ดินก็ติดกับถนนคอนกรีตเลย เนี่ยนะฮะ เราเข้ามาในส่วนของแปลงที่ดินเนี่ยนะฮะมะม่วง เห็นไหมซ้ายขวา มะม่วงเนี่ย พูดถึงว่าในส่วนของบ้านโฮ่งเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเน้นมะม่วงเป็นหลักเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มี ที่รับซื้อนะฮะมีลงรับซื้อเยอะแยะมากมายเลย นี่ก็แปลงที่ดินก็นี่ฮะ เลาะ ลำเหมืองมาเลย แปลงที่ดินตรงนี้มันดีที่ว่าหนึ่งด้านหน้าติดถนนคอนกรีต แล้วก็ด้านข้างจะเป็นลำเหมืองเนี่ยนะเห็นไหมโอ้โห ตรงนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้านเห็นไหมครับแปลงที่ดินก็ทั้งหมดนี่เลย เห็นไหมครับ สำหรับ FC หรือท่านผู้ชมเนาะต้องการจะชมแปลงที่ดินก็แจ้งล่วงหน้าสัก1วันเนาะผมจะได้แจ้งเจ้าของเจ้าของเขาจะได้พาเพื่อนๆและพี่ๆเนี่ยรวมถึงท่านผู้ชมเนี่ยถ้าเกิดมีความสนใจเนี่ยเราก็สามารถคุยแล้วก็ต่อรองกับเจ้าของได้เลยโดยตรง เนี่ยแปลงที่ดินยาวมานี่เลยครับ มะม่วง120ต้นนะฮะแจ้งแล้วนะครับผม นี่ยาวมานี่เลย แปลงที่ดินก็เนี่ยมาถึงตรงนี้เลย ซึ่งเป็นลำราง ตรงเนี้ยตรงนี้ก็เป็นของเพื่อนบ้านละ แล้วก็ยาวมานี่เลยอันนี้จะเป็นเจ้าที่นะฮะ ยาวมานี่เลยครับ เจ้าของสวนกับที่ดินที่จัดสรรเนี่ย เป็นเจ้าของคนเดียวกันนะฮะ เนี่ยก็มาถึงตรงนี้ส่วนตรงนี้จะเป็นที่จัดสรรก็เป็นเจ้าของเดียวกันเลย เนี่ยนะ เจ้าของทรัพย์ พี่เยานะฮะเจ้าของทรัพย์นี่ท้ายแปลงหมุดอยู่นี่นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ซึ่งเป็นที่ดินตรงนี้นะฮะเป็นที่จัดสรรแล้วก็ที่ดินแปลงนี้ได้ถมแล้วแล้วก็มันจะเหลืออีก3ล็อกนะเพื่อนนะล็อกที่1ล็อกที่2และล็อกที่3ความกว้างอยู่ที่18เมตรนะฮะ นี่เราเดินมาในส่วนของท้ายแปลง ส่วนด้านหน้าจะติดถนนคอนกรีตนะเพื่อนนะ ผมอยู่ที่ตำบลหนองปลาสวายอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัด ลำพูนนี่แนวหมุดอยู่นี่ เนี่ยความกว้างของแปลงที่ดินอยู่ที่18เมตรยาวไปเลย หน้าแปลงก็เท่ากัน แล้วก็ส่วนความลึกเนี่ยทั้งหมด45เมตรนะฮะด้านหน้าเป็นวิวภูเขา แล้วก็ติดถนนคอนกรีต มันจะเหลืออยู่3แปลงนะฮะก็แปลงที่1แปลงที่2แล้วก็แปลงที่3ทั้งหมดเนี่ยเจ้าของเขาแบ่งไว้ทั้งหมด6แปลงนะเพื่อนนะเมื่อกี้นี้ผมเอาโดรน ขึ้นบินเดี๋ยวก็คงจะได้เห็นภาพมุมสูงเนาะ อันนี้เป็นที่ดินที่เหมาะสำหรับปลูกบ้านเลยสำหรับเพื่อนๆหรือพี่ๆเนี่ยที่ต้องการจะปลูกบ้านแล้วเดินทางไม่ไกลไปวัดพระธาตุศรีจอมทองเนี่ยขับรถเพียงแค่15นาทีเองก็ถึงนะแล้วก็เดินทางไปฮอดเนี่ยก็น่าจะประมาณสัก20นาทีก็น่าจะถึงแล้วนะฮอด นี่เลยพามาชมในส่วนของหน้าแปลงก็จะมีถนนคอนกรีตความกว้างถนนคอนกรีตอยู่ที่6เมตรนะฮะนี่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ของคอนกรีต นี่รถวิ่งนี่ช่วงนี้ก็กำลังถมที่ถมทางกันเลย เป็นรถ6ล้อเนี่ยถนนคอนกรีตกว้าง6เมตร หน้าแปลงที่ดินก็นี่เลยฮะก็เหลือล็อกที่1ล็อกที่2ล็อกที่3ทั้งหมด6แปลง3แปลงเนี้ย ถูกขายไปแล้วนะฮะ ก็ตกอยู่ที่แปลงละ200ตารางวา ราคาต่อแปลงนะฮะอยู่ที่ 400,000 ก็เท่ากับตารางวาละ 2,000 เนาะ เนี่ยตั้งแต่เสาไฟตรงนู้นนะฮะ แปลงที่1แปลงที่2แปลงที่3ตรงเนี้ยถูกขายไปหมดแล้วนะฮะทีนี้ก็จะเหลืออยู่3แปลงตรงนี้ เดี๋ยวผมก็จะลงรูปภาพแล้วก็รายละเอียดไว้เนาะสำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่มีความสนใจเนี่ยก็สามารถยกหู 080-147-6634 ID Line ก็เบอร์เดิมนะฮะ 080-147-6634 เนี่ยครับแล้วด้านหน้าเป็นวิวภูเขาโอ้โหสุดยอดเลยผมอยู่ที่บ้านหนองเขียดนะฮะเป็นหมู่บ้านใหญ่เลยเนี่ยนะฮะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับส่วนการเดินทางต้องขอขอบคุณสารปรับปรุงดิน My Power Green Plus นะฮะสำหรับเกษตรกรที่มีปัญหาเรื่องดินก็ปรับปรุงดินก่อนเลยนะฮะส่วนเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะลงของเบอร์พี่ประกิตไว้สามารถคุยและสอบถามจากพี่ประกิตได้เลย ส่วนหน้าแปลงนี่ ตรงนี้เป็นวิวทุ่งนา เห็นไหมครับโอ้โหสุดยอดไหม ให้ชมอีกครั้งหนึ่งก่อนจะปิดคลิปนะฮะตรงนี้จะเป็นที่ดินเปล่าเหลืออีก3แปลง เลยที่ดินเปล่าตรงนี้ที่ผมเดินมาเนี่ยก็เป็นเจ้าของเดียวกัน เป็นสวนมะม่วง1ไร่2งานกับอีก34ตาราง